สวัสดีค่ะ คลิปนี้การก็จะพามาดูวิธีเก็บบวบไว้กินหน้าหนาวนะคะแช่แข็ง ก็อันนี้เป็นบวบที่ก็ยังสวยอยู่นะ แต่การคิดว่ามันไม่สวยไง ก็เลยไม่ได้โพสต์ขายนะ ขายเฉพาะที่คิดว่าสวยๆนะ อันนี้ก็เลยจะมาเก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะ นี่นะคะ อันดับแรกก็จะมาหั่นตามชิ้นที่เราต้องการนะ อันนี้ก็ไปผัดก็ได้นะคะ ไปผัดหรือว่าไปแกงเลียง แกงอะไรแบบนี้นะคะ บวบนะคะ บวบหอม หรือแกงเห็ดแกงป่าอะไรอย่างนี้นะ เนาะ ไว้ใส่ ก็ ปีที่แล้วกันก็เก็บไว้ แล้วก็เห็นว่ามันโอเคนะ ปีนี้ก็เลย จะใช้ที่เก็บแช่แข็งอีกนะ เพราะว่าเสียดายเนาะ นะคะ แต่ถ้ามันแก่เกินไปกินไม่ได้ การก็เอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็เตรียมน้ำแข็งนะคะ เตรียมน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเธอ น้ำเย็นนะคะก็น้ำแข็งใส่ เพื่อทำการน็อกหลังจากที่เราลวก นี่ค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ แช่ลงไป สัก นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6ต้องใส่น้ำเยอะๆกว่านี้หน่อย 7 8 9 10นะ ก็ให้เขาเขียวๆแบบนี้แหละค่ะ พอแล้ว แล้วก็ นี่ค่ะ มาน็อกในน้ำเย็นเลยนะคะ น็อกแบบเขียวๆนี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ถุงซิปล็อก แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ถุงซิปล็อกของเรา ก็ หยิบบวบมาใส่ เรียงใส่ใน ถุงซิปล็อกของเรานะคะ สะเด็ดน้ำหน่อยนะคะ นี่ ยังเขียวๆสดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ แช่น้ำ เพื่อให้ไล่ลมสุญญากาศนะเพราะว่า เราไม่มีเครื่องนะคะนี่ โอเค นี่ค่ะแล้วเราก็ไปเก็บช่องแข็งได้เลยนะคะตามนี้โอเคนี่นะคะมาแช่ช่อง แข็งไว้นะคะ นี่เป็น ช่องแข็งแบบใหญ่หน่อยก็จะลึกหน่อยนะคะ โอเค นี่ถุงหนึ่งมาแล้วนะคะ ถุงนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้อ่ะ yes โอเค กว่าเมื่อกี้ ถุงที่สาม ถุงที่สามมาแล้วนี่นะคะ โอเค3ถุงพอ